ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆบอกหรือไม่ใช่คำตอบ ต้องออกไปนอกกรอบ ไปให้สุดขอบฟ้า แล้วฉันก็เดิน
สวัสดีครับ กบนอกกะลาคืนวันนี้นะครับเราเดินทางออกไปยังกลางทะเลอันดามันครับพร้อมกับเรือท่องเที่ยวอันดามันปรินเซสเพื่อไปดูว่าการที่เรือที่เป็นเสมือนกับโรงแรมขนาดใหญ่หรือเป็นเสมือนกับบ้าน ต้องออกไปลอยอยู่กลางทะเลพร้อมๆกับคนกว่า สามร้อย คนนั้นเขาแบ่งหน้าที่กันอย่างไรบ้าง ตั้งแต่เรือออกจนกระทั่งเรือกลับเข้าฝั่งอย่างปลอดภัยเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าช่วงเวลาที่เราไปนั้นเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เกิดคลื่นยักษ์สึนามิถล่มชายฝั่งอันดามันพอดี เพราะฉะนั้นมีความสุขและมีความตื่นเต้นอะไรเกิดขึ้นบ้าง ติดตามกบนอกกะลาคืนวันนี้ครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ท่าเรือน้ำลึกภูเก็ตค่ะ ตรงนี้เป็นที่จอดเรืออันดามันพรินเซสซึ่งเป็นเรือท่องเที่ยวของคนไทยที่ใหญ่ที่สุดลำหนึ่งค่ะ
ครับแล้วสำหรับการเดินทางคราวนี้นะครับเราจะโดยสารไปกับเรืออันดามันปรินเซสเป็นเวลา สาม วัน สาม คืนนะครับออกไปยังฝั่งทะเลด้านอันดามันพร้อมๆกับผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือกว่า สามร้อย ชีวิตนะครับการที่เรือลำหนึ่งจะบรรทุกผู้โดยสารกว่า สามร้อย คน แล้วก็เดินทางออกไปกลางทะเลก็อาจจะเปรียบคล้ายๆกับเป็นเมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งนะครับที่คน สามร้อย ชีวิตนั้นจะต้องมาอยู่ร่วมกันครับ
ค่ะ แล้วเราจะดูกันว่าเมืองเมืองนี้ใครจะมีหน้าที่อะไรบ้าง เพื่อนำความสุขและความสะดวกสบายมาให้ เพื่อให้เรือลำนี้สมกับที่ได้ชื่อว่าเรือสำราญค่ะ
ครับเบื้องหลังความสุขอยู่ตรงไหนเขาทำกันอย่างไรบ้าง เข้าไปดูกันนะครับ
พอเข้าเรือมาถึงนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องไปก็คือไปที่ Information ค่ะ พร้อมด้วยบัตรนี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
อ๋อพอพอผู้โดยสารมาถึงเรือนี่จะต้องเจอไกด์เป็นคนแรกนะครับ
แน่นอนค่ะ
ครับ
จะยืนรอรับอยู่ตรงบริเวณหน้าเรือค่ะ แล้วก็พาขึ้นมาเช็คอิน แล้วก็ไปชมห้องพักทางด้านล่างอะค่ะ
อ๋อ
ห้องสามสองหนึ่งนะครับผม ห้องพักลงไปทางด้านนี้หนึ่งชั้นนะครับ
เชิญด้านนี้เลยค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
สามคืนต่อไปนี้เราจะนอนที่ห้องนี้นะครับพร้อมๆกับทีมงานครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้ยังมาก่อนเวลาอยู่ในส่วนของเรือนี่ยังทำทำอะไรกันครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะออกทะเลก่อนที่จะ
ก็ทางฝ่าย
อืม
ผู้โดยสารจะมาถึง
ครัวเขาก็จะเตรียมพวกอาหารสดขึ้นมาบนเรือเ
อืม
เตรียมกันตั้งแต่หัววันนี่เลยเหรอคะ
ตรียมทำกับ ใช่ค่ะเพราะของบางอย่างต้องเตรียมทำอาหารสำรองไว้ก่อน
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
บางอย่างก็ทำล่วงหน้าไว้
อ๋อมีฝ่าย
อืม
ค่ะ
ครัวเตรียมอาหาร
ใช่ค่ะ แล้วก็ทางฝ่ายเครื่องยนต์ก็เตรียมน้ำมันเตรียมอุปกรณ์อะไรต่างๆขึ้นเรือ
อืม
น้ำมันด้วย
ใช่ค่ะน้ำมันแล้วก็น้ำที่เราใช้บนเรือเนี่ยค่ะไม่ใช่ว่าเรา
ครับ
อ๋อ
ปั่นจากทะเลขึ้นมาเป็นน้ำประปาจากฝั่ง
เออไก่บดสิบโล เนื้ออกไก่มีหนังสิบโล เครื่องในไก่ห้าโลครับ
เรือออกก็จะมีของสดมาส่งอย่างนี้นะครับ
ครับผมก็จะมาเช็คตลาดนี้ทุกทริปทุกทริปเลยครับ
แล้วเดี๋ยวต่อไปจากเนื้อหมูเนื้อไก่แล้วเดี๋ยวอะไรมาส่งต่อครับ
เดี๋ยวก็จะเป็นพวกผักพวกซีฟู้ดผลไม้
พวกจำนวนอาหารนี่ทำต้องทำกี่มื้อพี่ทั้งหมด
ทั้งหมดของลูกค้านี่ก็ห้ามื้อ
จำนวนมื้อ ห้าห้ามื้อต่อวัน
ห้ามื้อต่อ
ห้าต่อวันครับ
สามวันก็สิบห้ามื้ออืม
ครับ แต่อาหารเราจะไม่ไม่ซ้ำกันนะทุกอย่างจะไม่ซ้ำกัน
โอ้โหทุกวันนี้อาหารไม่ซ้ำเหรอคะ
เราก็ต้องเติมน้ำมันครั้งหนึ่งก็ส่วนใหญ่เราจะเอ่อทริปหนึ่งจะใช้ประมาณหมื่นห้าพันกว่าลิตร
โอ้โห
โอ้
เท่ากับรถประมาณรถหนึ่งรถน้ำมันหนึ่งคันใช่ไหมแต่เราจะไม่เราต้องเติมเกินอยู่แล้วเพราะว่าเป็น
ครับ
spare ของเรา
อืม
ปกติส่วนใหญ่เราจะเติมประมาณสามหมื่นลิตรไว้อยู่แล้วครับ
อืม
ถึงสามหมื่นลิตรเลยเหรอคะ
ใช่ครับส่วนใหญ่เติมประมาณสองคันเพื่อจะอ่าเป็น
อ๋อ
spare ด้วยแล้วก็เผื่อไว้ทริปเราไม่ได้เติมเพื่อทริปเดียวเราเติมเพื่อทริปถัดมาด้วย
แล้วน้ำมันน้ำมันที่จะใช้ในเรือนี่น้ำมันอะไรครับเป็นน้ำมัน
เป็นน้ำมันดีเซลครับดีเซลปกติที่ใช้กับรถใช่ฮะเป็นมาแต่เขาจะเป็นมารีเขาเรียก
ที่ใช้กับรถธรรมดา อ่า
marine diesel แต่จริงๆก็คือคล้ายๆกันนะเหมือนกันครับ
แล้วอย่างกรณีว่ากรณีการออกไปกลางทะเลนี่แสดงว่าเราต้องคำนวณมาหมดแล้วว่าใช้น้ำมันเท่าไหร่วิ่งไปได้ไกลขนาดไหน
ใช่ฮะปกติเราต้องคำนวณคำนวณกระทั่งระยะทางคำนวณน้ำมันคำนวณน้ำคำนวณทุกอย่างสมมติมีลูกค้าประมาณสามร้อยคนจะใช้น้ำ
อ่า ครับ อืม ครับ
วันละกี่ตันเราต้องคำนวณหมดนะครับอย่างปกติถ้าลูกค้าประมาณสามร้อยคนเนี่ยเอ่อเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะฮะจะใช้น้ำต่อวันประมาณวันละสองร้อยตันต่อวัน ทริปหนึ่งเราออกไปสามวันก็จะมีน้ำอยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบตันที่เราเติมเข้าไป
พี่เอาน้ำจืดมาจากไหนอะ
น้ำจืดเป็นน้ำประปาจากท่าเรือนะครับ
หกร้อยสามสิบตันนี่ใช้เวลาเติมเท่าไหร่อ่ะ
ก็ ถ้าเติมจริงๆก็ประมาณคืนกับวันหนึ่งก็เต็ม
โหนี่ใช้เวลาเติมเติมน้ำอย่างเดียวคืนกับวันหนึ่งเลยเหรอ ครับผม แล้วพอตอนนี้เตรียมความพร้อมนอกเรือเอาสบงเสบียงเอาทุกอย่างขึ้นแล้วตอนนี้ข้างในเรือนี้ต้องทำอะไรต่อบ้างครับเนี่ย
อ๋อก็มีส่วนของพนักงานเรือใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็จะแบ่งเป็นหลายๆส่วนของเราแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆก็คือส่วนที่เป็น พนักงานเดินเรือ
ฮะ
นะครับกับส่วนที่เป็นพนักงานโรงแรม
ครับ
ในห้องเครื่องนะที่ต้องเตรียมความพร้อมของเครื่องยนต์นะฮะ
อืม แสดงว่าตอนนี้พอพออาหารขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ช่างเครื่องก็ต้องเช็คความเรียบร้อยของ ของเครื่องยนต์ก่อนนะครับ
ใช่ก็จะมีช่างเครื่องที่ต้องเช็คความเรียบร้อยของเครื่องยนต์แล้วก็จะมีแผนกเดินเรือที่ต้องเช็คความเรียบร้อยของที่จะเรือที่จะออกเดินทางว่าจะพร้อมหรือไม่พร้อมใช่ไหม
ถ้างั้นตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าก่อนที่เรือจะออกจะต้องเตรียมเสบียงเตรียมเชื้อเพลิงเตรียมอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไปในเรือเพื่อไปดูว่า ช่างเครื่องเตรียมเครื่องยังไงบ้างนะครับ ว่าตรงนี้เป็นแบบพวกห้อง
นี่ก็ shop ของฝ่ายช่าง
ฝ่ายช่างเหมือนกัน
ครับใช่
นี่เฉพาะพวกเครื่องยนต์กลไกที่ทำให้เรือเคลื่อนนี่แบบว่า มองนี่สูงแบบตึกประมาณสองชั้นได้เลยนะพี่เนาะ
ได้ครับได้ครับ
เออนี่อืมนี่แต่ละเครื่องนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับมองขึ้นไปบนเพดานนี่แบบว่าสูงแบบ ประมาณสองชั้นได้นะครับเรียกว่าเออเรียกว่าเป็นห้องแถวห้องหนึ่งเลยนะครับสำหรับเก็บเครื่องยนต์ให้เรือวิ่งได้อย่างเดียวเนี่ยครับ
สูงมาก
ครับห้องที่เราอยู่นี่เขาเรียกห้องอะไรนะครับ
ห้อง control ครับ คือห้องนี้เป็นห้องควบคุม ทั้งหมดเกี่ยวกับเครื่องจักรในเรือ
อย่างรถใช่ไหมครับอย่างรถเขาเรียกเป็นขนาดแรงม้าขนาดเครื่องอะไรอย่างนี้อย่างเรือเนี่ยอย่างเรือพูดถึงเครื่องจักรเขาเรียกเขาเรียกเป็นยังไงฮะ
ครับผม ก็ ก็แรงม้าเหมือนกันครับอย่างเครื่องใหญ่ๆเราเครื่องเราประมาณ
เออ
สองพัน แรงม้าสองเครื่อง
โอ้การขับเคลื่อนน่ะเหรอคะ
ครับครับ
ห้องนี้นอกจากห้องนี้นอกจากดูแลเรื่องเครื่องแล้วพวกเรื่องไฟฟงไฟฟ้าอะไรที่ใช้อยู่ข้างในนี้แหละครับ
อ่าเครื่องไฟฟ้าก็อยู่
อ๋อแผงนี้เหรอคะ
แผงนี้ครับ
อ๋อนี่แหละครับ
อ่าเป็นแผง
อ๋อพวกนี้พวกนี้ก็คือเรียกว่าตัวควบคุมเครื่องปั่นไฟอย่างนั้นแหละครับอ๋อ
ครับฮะ คือเป็นแผงควบคุมเครื่องปั่นไฟจะอยู่ข้างนอกแล้วจะส่งไฟเข้ามาที่นี่
ครับ แล้วอย่างอย่างเรืออย่างนี้ผลิต กระแสไฟฟ้าได้เท่าไหร่ครับถึงจะพอใช้มีคนสามร้อยคนไปลอยอยู่เนี่ยฮะ
เต็มที่เลยอะค่ะ
ก็ตีสักประมาณ อ่า แปดร้อย กิโลวัตต์
อืม
โอ้ยเทียบเท่ากับการใช้ไฟของ
ก็เป็นหมู่บ้านนะฮะ
อ่า
อู้ถ้าต่างจังหวัดนี่เป็นอำเภอได้เลย
เป็นหมู่บ้านเป็นอำเภอได้ถ้า
อ่าหมู่บ้านเล็กๆ
<laughs> ได้
ถ้าหลายๆ
ได้
เลย
ก็ได้ครับได้ครับได้ฮะเป็นอำเภอนี่ได้ฮะ
โอ้โห
อืม
โทรศัพท์ดัง
เดี๋ยวมีโทร ฮัลโหลสวัสดีครับห้องเครื่องครับ ยี่สิบเอ็ดสี่ศูนย์นะฮะครับทราบยี่สิบเอ็ดสี่ศูนย์เครื่องพร้อมครับ ครับ
อ๋อนี่นี่โทรมาบอกว่า ให้ให้เตรียมเครื่องให้พร้อมเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
คือทางสะพานเดินเรือทางกัปตันยี่สิบเอ็ดสี่ศูนย์
อืม
เขาจะบอกมาให้เครื่องพร้อมทีนี้พอทางบอกว่าเครื่องพร้อมทางฝ่ายช่างทางด้านผมก็จะเตรียม
ครับ
แต่ตอนนี้เราพร้อมอยู่แล้วพอเขาบอกว่ายี่สิบเอ็ดสี่ศูนย์เครื่องพร้อมผมก็สั่งเจ้าหน้าที่ไว้ว่าเวลานี้จะออกนะยี่สิบเอ็ดสามศูนย์ผมก็สตาร์ทเครื่องติด
ค่ะ
ตอนนี้ทุกอย่างเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเกือบสี่ทุ่มรอให้ผู้โดยสารมาครบแล้ว พวกเราคงจะได้ออกเดินทางกันครับ